ดังទៅពួកម៉ាញលីងលក់របស់លីងលីងបងគីមើលលីងផងឬខឹងខឹងថាមុតទឹកដេកเลย
จบกรอย
នេះមកកកបង អឺខ្មោចមកកប
กรวย ขโมย
បុកថ្មីบ่បុកទេគទីណា
เออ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  เอามาทวด
ប៉ះប៉ះ
บาดเฮ้ยยมัว
แมลงบินค่ะแมลงบิน
จึงวิ จึงอันก็อร่อยได้จึงอันชอบกินจึงเวีย กำลัง
ปลูกผักใหม่
สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ผูกผักใหม่อะไรผูกในร่ม
เย้โรบินาเดิมนี่เหงือกเผยเคย
ว่าสุกินี่ใหญ่แล้ว
เออ ឃើញថាយកមកយើងយើងដាំធីមលក់
อันนี้ไหนเอออันนี้เด็ดจนเด็ดอีกไป
เออไม่ใหญ่ก็จะอีกมาส้มติดแต่หนูเคยกัดตีทัน
อืม นั่นอันนั้นแก่แล้วก็เอาไว้งั้นแหละเอาไว้กินใบมัน แล้วจะเอาเมล็ดมาให้เพาะอยู่
ที่ที่สลักไว้จะง่ายเที่ยง
เออ ก็ใบมันอร่อยเนาะ ประโยชน์เยอะๆรู้อย่างนี้ฉันนึกว่ายังไม่ตำฉันก็เด็ดใบมากินแล้วที่บ้าน ใบพวกนี้แหละ ที่บ้านฉันน่ะ ไหนล่ะคุณกุชายยัง
ใช่คือเย็นเยอะแยะ
ไปว่าฉันทอดจิ้งหรีดเกี่ยวอะไรกับแก เก็บยอดมะระไปกินกันวะ
เออมาละแม่จีเจอ
ยอดมัน
มวยมันก็มีนะ
ก็เก็บแล้วนี่ไง
จีเจอแม่ก็ได้
น่าจะเจอ
โอ้บักกรึบแม่ว่าเต
ไหนวะมีอยู่ลูกเดียว
แม่
ไปเก็บบ้านฉันดีกว่าโอ๊ยขี้เกียจไป
เก็บไอ้ตัว
มะระ
โอ้ยกัดไม่เมื่อละตัว
นี่ได้ลูกหนึ่ง
ก็นูเวียนูเพลนู
ลูกเบลอใหญ่ขนาดนี้นะ
เออ
ใครจะกิน มีคนกินไหมล่ะ
ดิ้งก็น่ากินที่ไปเลย เอ้ย มันดำบวอยู่
น้องใบ มาทำไม
ก็มาหา
ก็มาหาเยตาไงโอเคเก็บผักโชว์เยตาหน่อยสิคะ เก็บผักโชว์เยตาหน่อยสิคะ
อืม
นั่นไงเก็บมาดูสิ
ไม่ต้องเก็บแบบนี้
จ้า เก็บมา เก็บ ปึ๊บ ปึ๊บเออเก่งจังเลย
แม่จี
โดนแม่ตี โอ้ยไปทำอะไรให้โดนแม่ตีนี่
นี่เป็นสิ่งสะท้อน
งองแงจังเลยโดนแม่ตี ตำขนมจีนใส่กระชายโอ้กลับไปเก็บยอดมะระที่บ้านดีกว่ามั้ง
พอแบบนี้เฮ้ยแบะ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 เต่าแบะเต่า มาเต่าเต้
แบะเต่าแบะเต่าจินตราบอกเก็บอันนี้เลย เก็บให้มันแตก ยิ่งเก็บมันยิ่งแตกได้นี่ ไม่มีใครกิน ตะจะกินเอง
มะเขือเทศตาเริ่มแดงแล้ว
เริ่มแดงแล้วเหรอมะเขือเทศยายตา
ไปเล่นดู
เก็บอะไรไปเล่น เอาไว้ทำพันธุ์ เอาไว้ทำ เรา เราไปทอดจิ้งหรีดดีกว่า ให้จินตราตำส้มตำใส่กระชายเราก็ไปทอดจิ้งหรีด จะทอดแล้วนะจะทอดแล้วนะ ตำไปนะตำไปนะ
เยอะเยอะดีเลยนะ
นะลวก แดงบอมบานตรงนี้ พอไหมเนี่ย พอเนาะ เหลืออีกครึ่งนึง เอ้ยถ้าอยากเดี๋ยวไปเอาที่บ้านมาอีกก็ได้ที่บ้านวันนั้นก็เอาไว้ตั้ง กี่ถุง ถุงหนึ่ง
เลย
ตำขนมจีนใส่กระชายนะ
ฮะแม่หอมแก้มก่อน โอ้โอ้โอ้
ไอ้ยะโอ้ยเต้นโชว์ด่าน
ดวนดวน
ดวนดวน
ด่วนๆเลยยายหิ้ง แม่ตำขนมจีนแล้ว
มา
โอ้ขยัน
หนังจะพวกไม่ ลิงหรือเปล่าลิงลิงบางกินเออลิงทองหรือเครื่องเครื่องค่ะ มุดตึกได้เลย อย่าเฮ้ย
โอ้ยขนาดมันก็โอ้ย
แต่ติดรอเฮ้ยแต่เขาไม่กินอ่ะ
ตอน โอ้ตอน
มานี่มา
เนื้อเยอะมีแล้วนนนนในถาดเก็บมาเหมือนกัน ร้อนท้องวับเลย
มันจะหกแน่แน่ นั่งกินส้มตำกัน
อู้เย็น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 
เค็ม ใส่ในคือหมดของอุ้ยฝนฝนสลักโกนกีพลมจำ
คุยเอาหนึ่งคอโตไหมพี่
อะไรนะ
นั่งเกือบผิดเก้าอี้แล้ว
เออปานันว่าสิมาส่งเมีย
อะไรที่เราจะเอาคุยเอาหนึ่งคอเขาเย้
สวย สบายสบายมีเจียวกันสั
คลิปคลิปจะถ่ายกูติด
โมย จะมันมาทานมาสิ เรียมันดออะไรทำเป็นโอ้ยกระทะอยู่โชยโชย
ไม่กลัว เอาเออไม่ใช่น่ะเหอะเขาเรียกคลอยไอ้เธอไอ้เหอะน้ำมันเก่าบ่
อืมอืม ตลาดที่เขาพาไปไง
น่าจะเป็นน้ำมันเก่า จับโอยเลยได้
เดี๋ยวก็ติดข้ออีก
อู้ หอสลกโกไหนอะเฮ้ย
<laughs> ก็มันชอบได้แม่ นะเห็นไหม
อยู่อ่ะอ่ะอ่ะ
อีกเลย
อู้จำ โอนไออ่ะ
อืมอืม
เออเสิร์ฟอ่ะเฮ้ย แต่เฮเนาะ นี่ค่ะหรอ ไอ้นี่ไม่ใช่ไหม เออ
แม่เห็น
โอ้โห ไปสอบเกียรได้หนูนะก็โอ้โห
เบิ่งเบิ่งมันเบิ่งมัน อืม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 
จบกรอย
นี่มากอกกับบ้อง
เออขโมยมากอก
ขโมย
ขโมยวะ บอกเตกินนะ
เออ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 
อืม
เอามาทวด
ไปไป
บาดเฮ้ยยมัวจึงวิ
แมลงบินค่ะแมลงบิน
จึงอันก็อร่อยได้จึงอันชอบกินจึงเวีย
นัวนัวค่ะ
อืม
นี่
เอามาเนาะ ซิมุนที่ก่อน
ดูว่าที่
ตาซิมุน
มันจืดว่ะ
ช่วยละ
ใช่แล้วดีแหละ
ช่วยละโอนแต่มันละได้
จะอีกหน่อยนึง
บ่บ่
ก็พอเลยล่ะ
พอแล้วบอกทั้งหมดไหนเนี่ย
ป้าป้าชิมดูเหรอ
เออหมดเลย
ดูยัง
สวัสดี มันใส่ไหมใส่นิดนึงเนาะ
ป้าป้าลองชิมดูก่อนเดี๋ยวนึกว่านึกว่ามันจืดนิดนึง
ใส่นิดนึง
กินบ่ได้
อันนึงดักผักตึ๊กอันนึงจะเจาะผักตึ๊ก
เดี๋ยวเขาหมก มีปากแซมตุ๊กตากระเป๋าเลย หน่วยเปียตุ้ยลื่นหน่วยหน่วย
เฟิร์นไม่กินเหรอ
กินกินกินมีไปยังตัวยังพังหนูซิมพูอยู่
สีชมพู
โอ้ยเจ้าไอ้จับจิเร็ดฟอนกระเด้าเต็ม
เอ้ยระวังมือระวัง
ในกระเด้าฮะ
ยัดเข้าปากเด้อ
เดี๋ยวโคกไอ้หมันคำดูอีเฟิร์น
จ้า
อีเฟิร์นกินหมดกระเป๋ามา
เฟิร์นเอาโคมมาด้วย
แทงกับนี่
เบิกเนี่ย
ก็ไม่เกิดมันได้เอาไปเต้าตู่
เบิก
เฮ้ย
มันแก่แล้วมันแก่มันแก่มันแก่ น้ำหมวก
กระเดานี่ มีเสียบแต่ลังม่านบ่ติด
น้ำหมวกกับบา น้ำหมวกกระสัง
เนี่ย มาลูกมา โอ้ยเกยสปวดเบิกเคยกระเปอะเด้อ
อุ่น
สีแองเด้อสี
ก้อยสีเป็ดเป็นเป็ด
ฮะ
นอนน้ำเออ
เอินหาสแต็ก
เอิ้นทำแมงบ่ มันอยู่นี่
เออ สั่งอยู่สั่งอยู่ มันมาส่งเลยบ่
ไม่รถไม่
สั่งที่กดอะไรนะลอกสิว
เอาเลยบ่
อืม แซ่บไหม
เจ็บ เฟือง เฟือง อย่าเกินมาอย่าเจ้าเหมอ
เออมันซี่เฮามาเยอะเจ้า ก็มาเยอะเจ้าเส้นกล้อยก็มาเยอะเจ้าเส้น มีกับพ่อไปซิมสโลเลื่อน แม่เวกซี่อย่างนี้
ก็ไม่รีได้นะ
คำสโลว์เป็นปีกันแต่ที่ว่า
เออไม่สรุปปีจำที่ซี่ยั่วซี่ยั่วยั่วเจ้าละ
น้อย บายค่ะ
มึง
เลิก เลิกโตเลิกโตกระเด็นเข้าตาหลาน มองไม่รู้ มันจุกหมด
อร่อยมากอันนี้
เนี่ยจะเอาเมล็ดมาให้กู
ยิงดักทอเขายิงเตรียมทอไปเหรอ
ว่า
โชยฮี
เอาเอาเอา
กูแดงเลยแหละกินไม่ได้เท่า
กวางมันถูกกว่าบ่
ถูกกว่าเดี๋ยวดูดิมันเหมือนกันไหม
อะไรอะไร
กูแดงนั่นแหละ
อืมเท่าไหร่
สองร้อยสิบสองบาท อันเดียวกัน ถ้าอีนี่มันสองร้อยแปดสิบใช่ไหม
อืม
ถ้าสามอันมันสามสองอันมันสองสามร้อยนิดๆอันนี้มันร้อยห้าสิบเก้าบาทค่าส่งก็หกสิบกว่าบาท
อืม
เราสั่งเลยหลาย ให้มันคุ้มกับค่าส่ง
นี่จะมาตัวฉัน
ลองสั่งมาดูสั่ง
นี่สองร้อยสิบสองบาทแต่ในเรือสองร้อยแปดสิบ
จะไปกับใครตัวซื้อขนมตัวฮะ
เช้าก็กินแล้ว
อืม
ไอติมก็กินแล้ว
ไอติมแม่ก็ให้คนละแท่งแล้ว
คนกดไอ้กดมุกตึกมือที่เรามองให้เด้อ
มันดูได้ไหมล่ะ
ลองให้มันดูเบิ้ง เนาะเนาะเนาะ ไหนสินน้องไบร์ทมันจะดีใจตาเบิ้
เรื่องก็อย่าง
นี่น้องแมน
ดูไม่เป็น
มันนี่ป้าป้ารับทรัพย์อีกมัน
ก็เลย
ก็เที่ยง
สุดท้ายแล้วมั้ง
เดี๋ยวตัวหน่อยหนึ่ง ไปกับใคร
เดี๋ยวปีกมันที่ได้
พี่เพื่อนกินหมู
เวอร์ไป เอาพาเราไปนอนในห้องเลยกับพี่เฟือง
พาเราไปนอนเลยเพื่อนกินแล้ว
No. มันฉีดจ้านมันขว
No, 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 no.
ได้มันจืดแล้วนะ
No, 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 no. No.
อืมไปไปก่อนเลยไปพี่เปิดเปิดเปิดโทรศัพท์เปิดพัดลมในห้องพี่เฟิร์นแล้วไปเข้าไปห้องพี่เฟิร์นเลยไป ไป
แล้วก็นอนกับพี่เฟิร์นเลย
มันเห็นแม่มันเบิ่งมันเห็นแม่มัน ไปเลยสันไปเลย
อืมไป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 
ให้พี่เฟื่องกินก่อน
ไป โอ้เผ็ดโอ้คุณได้เด็กมาเจียวมา
โทรศัพท์ ไหนเนี่ย
กินอยู่นะ
อุ้ยแซ่เย็นหนูปอกแซ่เย็นแสบ
แน่
บ่ต้องแซ่ดอก
อยู่ร้านไหน
เนี่ย
รถเขามาขาย
พัดลมมันตุ๊กไอ้มันเป็นเรียบเรียบนะบ่
ก็มันเสียบนี่
รถเขามาขายอยู่โกบักขามหนาหนู
บักคามได้ไหมยาย
นั่นโกบักขามมองตลาดนัดบ้านไผ่เขามารอตลาดนัด
อ๋อ
กิโลจากบาทนี่
โลละไผ่
โอ้เท่าเติบ
ใบ
โลนึงละมั้ง
ยม
เออมา
นะไปอีไม่ยายกินด้วยไอ้หนู
กินแบบพริกน่ะจกมา
อ่ะข้างนอกแซ่ซับข้างในแซ่ซับ
ให้มาเอาหลาเลย
แจกคะเนี่ย เนี่ยแซ่ซับ
คนละห้าสิบไปเลยกระเทินเหรอ
เย้บ้าบ่
ให้ติ๊บดวงไอ้แม่งไทยก็ได้เออยังห่วง
บ่ แม่งอีหยังบ่ทันได้ขายอยู่บ้าบ่
ก็ได้อีกสองตาอยู่เดี๋ยวนั้นมันยังนะ
ไว้ให้ร้านซื้อ
ขนาดนี้ตกก็ได้เลย
เออน้องเฟิร์นเอาน้ำแม่มา
ไว้ให้ร้าน
โอ้มันก็ได้
เออหนูอยู่นี่
ซื้อไอ้เนี่ย
ดูมันไปเสือตึกเลย อืออือพอ
น่ะเอาเยอะเจ้าได้มาได้ซี่ได้
มึงมึงก็คือต้องโซ่ป่ะ
มันจะทำอะไรเจ้า
เจ้าแม่เวีย
เอา ก็ทำมันสี
เออ
เฮียยังงาปัจจะแก้เลย
ไอ้ซี ไอ้ทาจำซีโกรเลยซีมุไร
เออก็ซี่ตัวปล่อยเจ้าสนะดูก็ดูเหยซี่ได้
อืม
ซาบกอันยังให้ฮะ
อืม
แม่ตักไม่มีไปร้านยายเป็ดเลย โอ้ยอิ่มมากเลย
ไอ้ยังไงเรายังอบทุกยังไม่ง่ายไม่ยกมือเยอะเลย
ฮะ
อบทุกลังหำได้พี่ยกไงหน่อย บ้านยังดักถึงเจ้า